วันนี้เราจะมาดูท่านโซเล่ออกโทรทัศน์อีกแล้วนะครับ
ภาระของลูก
โอ้ลุงโซเล่นะครับวันนี้
มีงานเข้ามา
ออกโทรทัศน์มันเลยไหม
พอไปตรวจ
มันเลยไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
แต่พี่บอกให้นะว่าไม่ใช่ว่างอมืองอเท้าไม่ทำงานทำการครับผม
อาหารใต้นะครับโอ้โซเล่
เรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเงินมีทองกลับมาแล้วเห็นบอกว่าก็มี
โซ เล่ซิตี้
ติดเล็กติดน้อยเรื่องของโชคลาภนิดหน่อยเหมือนกันใช่ไหมโชเล่
โอ้โหเพลงอินเดียนะครับโซเล่ผม
พี่ฝันว่าเด็กมาวิ่งหน้าบ้านแล้วลูกสาวพี่เขาก็ฝันว่า มีเด็กติดอยู่บนบ้านของพี่มันเหมือนมาตรงกับพี่เล่าไงทุกคนก็เลยคิดแต่ถึงบ้านเล็กที่ของพี่กันทั้งนั้นเลยแล้วก็
นะก็ได้โชคได้ลาภติดไม้ติดมือเล็กน้อยนะคุณผู้ชมอ่ะอันก็เป็นประสบการณ์ที่พี่โชเล่ตัวเองด้วยนะครับหลายคน
ครับผม
แต่พี่โซเล่
พอได้ฟังเรื่องราวของพี่โชเล่แม้อยากจะหาไอ้ไข่วัดท่านไข่นะมาบูชาไว้เสริมบารมีเสริมทรัพย์เสริมโชคเสริมดวงอย่างพี่โชเล่เครื่องประดับมงคล
โอ้และคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะ บายพี่โซเล่ด้วยนะ
ไอ้ไข่เสริมโชคเสริมทรัพย์เซ็ตประดับมงคลเสริมรอบด้านภายในเซ็
โซเล่สตีตันนะ
เห็นไหมนะครับน้องๆอันนี้โคตรดี
ตประกอบด้วยองค์บูชาไอ้ไข่ขนาด 3 เซนติเมตร1องค์เลี่ยมกรอบทอง
อันนั้นโคตรดีครับ
อะไร
24 K อย่างดีมูลค่า
โคตรดีเหรอแล้วมึงก็เลยนะโคตรดีไหมดีไหม
1,370 บาทพร้อมสร้อยทอง 24K 1เส้นมูลค่า
เดี๋ยวเราบายบายท่านโซเล่ก่อนนะ
1,990บาทมาพร้อมกับตะกรุดองค์เทพทันใจ1องค์มูลค่า
เห็นหน้าโซเล่แล้วก็เราบายบายก่อนนะ
999 บาทองค์หนุมานพญาชิงชัย1องค์มูลค่า 1,290 บาทตะกรุดต่อเงินต่อทอง1องค์มูลค่า
สวัสดี
699 บาทจี้สาริกา
สวัสดีเต้นเจอเล็บโคตร
ไม่ได้ขายของนะ
เสือ 1องค์มูลค่า
มาถ่ายหาโซเล่
899 บาท น้ำเต้าเสริมทรัพย์ 1องค์มูลค่า
จู่ๆก็พบโซเล่ขึ้นมาครับ
799 บาทผ้ายันโภคทรัพย์8ผืนมูลค่า
ตัวเลขอาหารใต้
1,899 บาททั้งหมดถูกรวบรวมไว้ในกล่อง box set สีแดงหรูหรามีคุณค่าทุกชิ้นผ่านพิธีพุทธาภิเษกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชปกติมูลค่าสูงกว่า
แล้วก็ดีธรรมรัฐน้องๆ
เฮ้ยทำไมมันยาวจังวะ
9,999 บาทคุณเช่าบูชาเพียง 1,790 บาทสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 02-000-4444 Line ID
เฮ้ผมไม่ได้ขายนะคุณอย่าไปฟักซื้อนะ ผมไม่ได้ขายจริงๆ
โซเล่ไม่ใช่มนุษย์น้องๆโซเล่เป็นอาหารใต้
ที่ @rsmall หรือ Facebook RS Mall Official ช็อปทันทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
ย้อนหลังนะครับน้อง
หลายท่านได้ฟัง
เป็นโซเล่นะครับสวัสดีครับโซ
ๆโอ้ท่านโซเล่
หลายคนอยาก
เล่
บายบายโซเล่นะครับบายฮะ
จะได้ท่านไข่ไอ้ไข่มาบูชาครอบครอง